มูลนิธิของเราชื่อมูลนิธิ วัยวัฒนานิวาสนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการ เราตั้งมาประมาณ หกสิบ กว่าปีแล้วค่ะ เราช่วยเหลือคุณตาคุณยายที่ไม่มีที่อยู่เร่ร่อน แล้วก็ลูกหลานทอดทิ้ง คุณตาคุณยายที่อยู่ที่เนี่ยอยู่ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย มูลนิธิเราดูแลให้ทั้งหมด เงินบริจาคที่รับมาคือจากแขก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลหรืออะไรเลย ค่ะ แล้วก็ คุณตาคุณยายที่อยู่ที่เรารับจากโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลต่างๆ โรงพยาบาลปากน้ำ เลิศศิลป์นะคะ แล้วก็ รับจากศูนย์คนไร้ที่พึ่ง ทุกที่เลย ถ้าเขาติดต่อมาแล้วก็เรามีเตียงว่าง เราก็จะช่วยเหลือตรงนั้น ซึ่งคุณตาคุณยายเหล่านี้ก็คือถูกลูกหลานทอดทิ้งบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีที่อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณตาคุณยายเนี่ยน่าเห็นใจมาก ไม่มีใครดูแล เพราะฉะนั้นท่านอายุเยอะแล้วเนี่ยจริงๆอยากวิงวอนให้ลูกหลานหรือคนที่ ดูแลท่านอย่าทอดทิ้งท่านเลย ถึงแม้จะมีปัญหาบ้างพยายามทำความเข้าใจ ซึ่งเคสอย่างเงี้ยบางที อาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ แล้วก็ลูก คืออยากให้ให้ดูแลดูแลท่าน เพราะตอนตอนท่านเด็กๆอ่ะตอนตอนลูกเด็กๆอ่ะท่านเองท่านก็ดูแลเราเหมือนกัน อยากให้ดูแลตรงนี้ แล้วก็อยากวิงวอนให้ ลูกหลานทุกคน คนไทยทุกคนช่วยเหลือ คุณตาคุณยายผู้คนชรา ซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ร่างกายท่านก็อ่อนแออายุก็มากขึ้น ไม่สามารถทำงานได้ รายได้อย่างเดียวคืออาจจะเป็นจากเบี้ยยังชีพเท่านั้นเอง เดือนละ เจ็ดแปดร้อย บาท ซึ่งถามว่าพอไหมสมัยนี้ไม่พอค่ะ จริงๆก็เลยอยากให้ลูกหลานดูแลหน่อย อย่างน้อยท่านแค่มีกิน มีที่อยู่ ท่านมีลูกหลานดูแลเห็น เอ่อ เหมือนกับพูดคุย ท่านก็ดีใจมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอยากให้ให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลผู้สูงอายุ นะคะ ในสังคมเนี้ยจริงๆคนไทยเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งกันอยู่แล้ว อยากให้ดูแลท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ทองสวมก่อนดวงใจ จำนำอยู่ไรซื้อไทยแหวนเพชร
กำลังซ่อมซ่อมเทมารีเนี่ยเทมารีมันแตก กำลังซ่อมไว้ใช้งาน